ก่อนเด็กๆจะนอนเรามาสังเกตอาการของเด็กๆดูนะคะ จะมีอาการเคี้ยวเอื้อง แต่ถ้านอนนิ่งๆซึมๆแยกตัวเดี่ยวๆนี่คือต้องรีบสังเกตดูเป็นพิเศษว่ามีอะไรหรือเปล่า อันนี้พกของกินไว้เต็มแก้มเลยกลัวอด <laughs> มุมใครมุมมันนะคะหนึ่งขานั้นก็ชอบเหลือเกินนอนบนรางทั้งพี่ทั้งน้องเลยจ๊ะเอ๋นี่เต็มแก้มเลยนะเราอะอันนี้ก็ชอบยืนอยู่บนรางเหมือนกันเดี๋ยวเดินไปดูเด็กๆทำไมร้องจังเลยโดนเหยียบแม่บาวแม่บาวเหยียบเบบีลูกเหยียบเฉยเลยเถิบหน่อยเหยียบเบบีเหยียบเบบีมึงก็เหยียบเกินไปที่จริงลูกตัวนี้จะเป็นแค่น้องตัวนี้นะคะน้องที่ตัวนี้ตัวเดียวอีกเด็กแฝด2ตัวคืออยู่ตัวนี้แม่เขาป่วยลุกไม่ได้แม่เขาล้มก่อนคลอดเป็นอาทิตย์เลยแต่ดีที่ยังสามารถเบ่งคลอดได้ก็เลยเอามาฝากแม่คาราตัวนี้นะคะเลี้ยงก็ได้กินนมบ้างแต่ทุกครั้งที่จะให้กินนมก็คือต้องมีตัวหลักอยู่เต้าด้วยถ้าไม่งั้นแม่คาราก็จะไม่ยอมตอนคลอดเบบีคลอดวันเดียวกันแม่ที่ป่วยคลอดเช้าส่วนแม่นี้คลอดบ่ายก็เลยเอาเบบีมารวมให้เลยก็คงจะงงอะค่ะฉันคลอดตัวเดียวอยู่ดีๆเอ๊ะมีเบบี3ตัวได้ไง <laughs> ก็เลยกลายเป็นแม่นมเลยเขาแข็งแรงค่ะแต่เป็นท้องแรกได้ตัวเดียวเอาแย่งชิงกันหน่อยละกัน เด็กแฝดนี่ก็ว่าจะเอานมมาป้อนเสริมนะคะ กลัวเขาได้กินนมไม่เพียงพอ เพราะถ้าจะเข้าเต้าเดี่ยวๆ โดยไม่มีตัวหลัก ไม่ยอมให้กินค่ะ จะเดินหนี ต้องมีลูกเขากินเป็นหลักเขาถึงยอมยืนให้กิน จ๊ะเอ๋ เอามายืน มายืนง่วง ซาแนนนะคะอันนี้ ลูกสาวเขาตัวนู้นนะคะ ลูกสาวค่อนข้างโตไว เพราะว่าได้กินนมตลอดเวลาที่อยากกิน และด้วยความที่เป็นซาแนนน้ำนมก็จะเยอะหน่อยนะคะ ลูกเขา อันนี้เด็กแฝดของคอกนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะ เด็กแฝดเด็กน้อย ชอบออกมาข้างนอก นี่ค่ะ คอกนี่ นี่ไง อันนี้แฝดพี่ ตัวเมีย แม่เขาอยู่นู่นนะคะ เด็กๆทุกตัว พ่อเดียวกันหมดเลยนะคะ ตอนนี้มีเด็กอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หกตัวค่ะ คลอดสามแม่ มีแฝดสองแม่แล้วก็คาราได้ลูกเดียว ไม่สิ มีคลอดแฝดสอง คลอดเดี่ยวสอง ก็เป็นหก ไหน ใครไม่ได้เข้าเต้า อ๋อ เด็กแฝดนั่นเอง ช่วงชิงกันหน่อยละกันนะ ตัวหลักหลุดเต้าแล้วค่ะ ถ้าแม่เขาเห็นว่าหลุดเต้า เดี๋ยวแม่เขาจะเดินหนี ต้องเนียนๆหน่อย เห็นไหมคะ พอเห็นว่าลูกตัวเองหลุดเต้า เริ่มขยับแล้ว เร็วๆ รีบกินเด็กแฝด เห็นไหม เขาจะมูฟมาหาลูกของเขา เร็วๆ เด็กๆ รีบกินแล้ว <laughs> แม่นม แม่นมก็สันใหญ่ สุขภาพดี น้ำนมก็เลยมีเพียงพอต่อการเลี้ยงเด็กทั้งสาม แม่คาราสีแดงนะคะ แต่พ่อเป็นบอเลือดสูง ก็เลยได้พ่อเลย สามตัวนี้ก็เป็นพ่อตัวเดียวกัน เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เลยจ้า เพิ่งคลอดเมื่อวาน เบบีกำลังนอนอยู่ นี่นะคะ อันนี้ก็พ่อเดียวกันกับกลุ่มเด็กๆเมื่อกี้นะคะ พ่อเขาอยู่นี่ พี่สาย หนุ่มน้อยไข่ 100 โล <laughs> ให้ลูกสวยนะคะ ลูกเหมือนพ่อเลย ขนาดนี้แม่น้ำตาลนะคะ อันนี้เบบี อันนี้คือเด็กผู้หญิงนะคะ คลอดเมื่อวานแต่แข็งแรงดีค่ะ ที่จริงเขาท้องสองแล้วนะคะ แต่ทำไมได้เบบีเดียวไม่รู้ พุงเล็กแน่ๆเลย ส่วนพี่เขาจะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็นลูกตัวแรกของแม่น้ำตาลเมื่อกี้นะคะ ซื้อมาจากฟาร์ม แต่พ่อพันธุ์เราซื้อมาเอง ส่วนตัวนี้สถานะใกล้คลอดจ้า นี่เด็กๆออกมาเที่ยวข้างนอก ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ